อ่าก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม FIFA สิบห้า Ultimate Team นะครับ อืม นะฮะ โอเคนะครับ นะครับ ก็อืมนี่ก็เป็น ว่าไงดี ก็เป็นทีมของผมนะครับ ก็เดี๋ยวขอเปิดเสียงสักครู่หนึ่งนะครับ เออ แป๊บหนึ่งนะครับ Display โอเค แบบนึงนะครับ Audio อ่า โอเคนะ ก็เปิดเสียงเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็วันนี้เราก็จะมา เอ่อ ตะลุย เอ่อ ซีซั่นกันนะครับ โอเคนะครับ ก็ผมอยู่ดิวิชั่นที่สิบนะครับ มีคะแนนสามแต้มนะครับ โอเคนะครับ ก็นี่ก็เป็นทีมของผมนะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะค่อยมาจัดทีมทีหลังละกันนะครับ ก็เริ่มเลยนะครับ อ่า โอเคนะฮะ อ่ารอสักครู่หนึ่งนะครับ ถ้าไม่มีเสียงไง เดี๋ยวนะครับ ขอปรับเสียงก่อนนะครับ เสียงมันไม่มีนะครับ เดี๋ยวมันจะไม่สนุกเอานะครับ อืม Research default ทำไมไม่มีเสียงครับ ก็ เออ ไม่เป็นไรนะครับ ก็ ช่างมันครับ โอเคนะฮะ ก็ตอนนี้เราก็เป็นทีมเสื้อสีส้มนะครับ จังหวะนี้มาครับ ผมก็ภาพความไม่ค่อยเก่งนะครับ เลี้ยงหลบมาแล้วหนึ่งจังหวะ ล็อก ดึงกระชาก ล็อกหนึ่งจังหวะนะครับ ก็ม้วนมาเออติด <laughs> นะครับ เออเอ้า จังหวะนี้ตัดบอลไม่ได้ครับ เลนอนตัดบอลไม่ได้ ลีล่ายังไงดี โจนเลล่าเคลียร์บอลทิ้งออกไปนะครับจังหวะนี้ครับ เห็นเพื่อนวิ่งครับ แทงไปให้นะครับอ๋อวิ่งมาครับโยกลงมึงที่ โอ้โห มันแต่เล่นท่านะครับ อืมเอาใหม่นะครับ ก็ เออ เออ ดักบอลครับ เลนอน เลนอน จังหวะนี้ยังไงดี โรลิเกตตัดบอลได้นะครับ มาครับ คิม คิมนาชิน นะครับ ส่งมาให้ เอ่อ แล้วก็ส่งไปให้ โอ้โห นะครับ ไม่ให้เรื่องเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ตอนนี้ก็ อ้าว สงสัยเขาจะใจดีนะครับ เขาแจกบอลให้เราซะงั้นนะครับ เดโกอากูลี่นะครับ หรือเปล่า บักกัส บักกัสส่ง เออ นะครับ จังหวะนี้นะครับ เลนอน เลนอน เดี๋ยวขอเปิดแสงสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคนะครับ โอ้ย มา เลนอนยังไงดี คิมนาแชน หรือเปล่า นะครับ ตอนนี้ยังยิงไม่ได้เลยนะครับ ยังศูนย์ต่อศูนย์อยู่นะครับ จังหวะนี้ เอ่อ เอื้อเอย เอื้อ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เมา อ่ะ โอเคนะครับ แล้วก็อยู่ที่ เอ้ย เฮ้ย โอเค โอเค บอลที่เอาไปก่อน โห จานอะไรเนี่ย ขี้โกงอ่ะ จานมันขี้โกงนะฮะ เข้าปะวะ เออ โอ้โห เคลียร์ โอ้โห โดนจนได้นะครับ อือหือ กองหลังไม่เคลียร์เลยนะครับ มาถึงก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ มาถึงครับ ยิงแม่มเลยครับ ติดหรือเปล่าครับ อ๋อ ไม่ติดนะครับ ก็เอ้ย บักกัสหม่งบอลได้ครับ โลจาร์ด ยังไงดีครับ เลนนอน เลนนอน จ่ายไป หมดครึ่งแรกนะครับ ยังก็โดนนำนะครับ หนึ่งศูนย์ นะครับ เอ้ย บักกัส ก็ตอนนี้ FIFA สิบหก ก็ยังไม่ได้เข้านะ ใน Android นะครับ ถ้าเข้าผมก็จะอัดแน่นอนนะครับ ตอนนี้ขอเป็นซีรีส์ของ FIFA สิบห้า ก่อนนะครับ ตะลุยแรงกันนะครับ โอเคนะครับ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งงี้อ้าอย่าเพิ่ง โอ้ย กำ สองศูนย์ นี่ ทำเหมือน ทำเหมือนเรียนมาเออ จ่ายไปก่อน อืม อ๋อ ทำเหมือนเรียนมา หยุดบอลหนึ่งที ม้วนหลบอย่างเซียน แล้วก็โดนแย่ง <laughs> นะครับ อุ๊ย จังหวะนี้ตัดบอลมาได้ครับ เออ จะยิงสักหน่อยนะครับ ยิง โอ้โห ยิง โอ้ย ก็ดิวิชั่นนี้ก็ เอ้ย เฮ้ย โอ้โห ยังไงเนี่ย โอ้โห มัน เลนนอน เลนนอน ตัดบอลจากกลางสนาม แล้วจ่ายมา แล้วยังไงดี รอเพื่อน รอเพื่อนเติม ล็อกหลบหนึ่งจังหวะ กระชะแอะ มาครับ เอ้ย อย่าเพิ่งคิมนาชันแหละ อ้าว ปากกาตัดบอลอะไรเนี่ย เรียบร้อยนะครับ หลุดแล้วครับ จังหวะนี้ เอ้ย ประตูครับ โอ้โห ดีนะครับ มันยังไม่มีดวงนะครับ ก็เปิดไปเลยนะครับ ฟีฟ่าสิบห้านี่มัน อ่า ใช้สามารถใช้มือเล่นได้ด้วยนะครับ อ่า อย่างเงี้ยนะครับ โอเคนะครับ ก็วิ่งออกมาตัดบอลซิ โอ้โห ประตูประตู อือหือ ไม่ได้เรื่องเลยนะครับ ไปสักลูกก็ยังดี ไปแล้วอืมกระชาก เทคนิคหลบแหละ อะไรนะโอ้ย แบบจังหวะนี้นะครับ อือหือหลุดแล้วหนึ่งกระชาก รอเพื่อนเติม ส่งให้เพื่อน แล้วก็โดนแย่งเอ้ยยังได้อยู่ หนึ่งครับ เล่นท่าอยู่กลางสนาม ก็หาเพื่อนอยู่นะครับ หาเพื่อน เอาเพื่อนอยู่ แหละ เลี้ยงจนหมดเวลานะครับ ก็ดิวิชั่นนี้ เออ ก็ เออนัดนี้ก็แพ้ไปนะครับ ตามเคยนะครับ โอเคนะครับ ก็แพ้ไปตามเคยนะครับ อ่า นะฮะ ก็ เฮ้ย หนักใจเลยนะครับ ก็แพ้ไป ก็สำหรับครั้งหน้าครับ ก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สำหรับซีรีส์ FIFA สิบห้า นะครับ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ